สวัสดีค่ะ นิดนะคะ วันนี้นิดจะมาบันทึกไว้ก่อนที่นะคะ จะไปเสริมโหนกแก้มนะคะ ทำไมต้องเสริมโหนกแก้มนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เคยไปทุบโหนกแก้มที่เกาหลีนะคะ แล้วก็ ทุบโหนกแก้มได้สามปีนะคะ ก็ไม่ได้ทุบกรามก็เลยทำให้เนื้อห้อยอยู่ที่กราม พอเนื้อห้อยปุ๊บเราก็ไปดึงหน้า แต่ทีเนี้ยพอหลังจากเอฟเฟกต์ทุกอย่างเข้า นะคะ เข้าที่หมดแล้ว รู้สึกว่าทุบโหนกสามปี ดึงหน้าจะเข้าสองปีแล้วนะคะ มันทำให้ทุกอย่างนะคะ เข้ารูป ทีเนี้ยกลายเป็นดึงตึงมากเกินไปจะทำให้หน้าเนี่ยขาดมิติ กล้องมันมันเห็นไม่ได้ชัดก็คือ นิดอะจริงๆอะพอกลับไปนั่งดูรูปเก่านะคะ ที่ก่อนทุบโหนกตัวเองมีปัญหาตรงนี้บุ๋มอยู่แล้วนะคะ พอทีเนี้ยมันเหมือนกระดูกมันทรุด นะคะ ก็เลยทำให้ตรงเนี้ยบุ๋มนะคะ หน้าเป็นคนที่ขาดมิติ ดูเหมือนแบบหน้าแบบฟึบไปเลย หันข้างก็ไม่มีสันโหนกนะคะ ทั้งสองข้างแต่ข้างเนี้ยดีหน่อยที่ไม่ได้เป็นเยอะ นะคะ นิดก็เลยได้เข้าไปปรึกษาคุณหมอนะคะ ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ เพื่อตอนแรกอะ จุดประสงค์เลยอะค่ะ ตั้งใจจะไป ตัดกรามกับเลื่อนคางนะคะ แต่พอไปจริงหมอบอกว่าให้ อ่าให้เก็บหูแล้วก็ ให้เสริมโหนกแก้มไปแต่จริงๆแล้วคือหมอก็ไม่ได้ขายฝันนะคะ ก็ ปัญหาของเราจริงๆคืออะไร ปัญหาจริงๆของนี้ก็คือมีปัญหาตรงนี้ตรงโหนกแก้มนะคะ ซึ่งคือดูในกล้องมันไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วมันแบนแล้วมันก็แบบว่าไม่สวยนะคะ หมอก็เลยแนะนำให้นะคะหนึ่งเสริมขมับนะคะ เสริมขมับ คุณหมอจะทำทำด้วยการหล่อซีเมนต์นะคะ หมอบอกว่าจะให้เราเสริมขมับนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเสริมหน้าแก้ม แล้วก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ค่ะ จะฉีดเข้าไปนะคะ อันนี้บันทึกก่อนการผ่าตัดนะคะ เพื่อใครนะคะอยาก หาความรู้เรื่องการเสริมโหนกแก้ม เชื่อว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนในนี้นะคะ เคยไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีมาแล้วก็ผิดพลาด ขอบอกเลยนะคะว่า ศัลยกรรมเกาหลี ไม่ได้ดีเสมอไปอย่างที่เราคิดนะคะ ยังไงถ้าได้ทำแล้วก็จะมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ อาจจะมีวันนั้นไปโรงพยาบาลได้เจอหลายๆคน ได้คุยนะคะ ทุกคนไม่มีใครพอใจกับหน้าตัวเอง ทั้งนั้นที่เรามองเขาโอ๊ยสวยมากแล้ว แต่จริงๆไม่มีใครพอใจ นะคะ ซึ่งทำมาแล้วมานั่งนอยเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะคะ ทุกคนจะจับผิดปัญหานะคะ จุดบกพร่องของตัวเอง ดังนั้นจะทำอะไร ให้นึกถึงหลายๆอย่าง ทั้งทรัพย์เงินทองเรามีพอไหม พอที่เราทำแล้วเราลำบากหรือเปล่า สอง มันจำเป็นแล้วหรือยังนะคะ ยังไงเพื่อนๆทุกคนคอยติดตามนะคะ จะไป เสริมนะคะด้วยซีเมนต์ที่ ลูกแก้มโหนกแก้มนะคะ ที่เราทุบแล้วมันหายไป แล้วก็ด้านนี้แล้วก็ไปเสริมขมับนะคะ ขอเพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้นิดด้วยนะคะ นี่ลูกสาวนิด ขอบคุณค่ะ